สวัสดีครับ อยู่กับปรินชี้เป้าครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงของปรินแกะกล่องครับ หายหน้าหายตากันไปนานเลย เพราะว่าพิษของโควิดเนาะก็ทำให้เรามีชีวิตอยู่ติดบ้านกันมากขึ้น แต่ว่าก็อาจจะอยู่แล้วเหงาๆเบื่อๆกันพอสมควรเหมือนกัน หลายๆคนที่อยู่ work from home ก็คงอยากจะกลับไปทำงานแล้ว อยากได้ชีวิตหรือบรรยากาศการทำงานกลับมาบ้างอะไรอย่างนี้ วันนี้ครับก็เผอิญเพิ่งไปเห็นโพสต์หนึ่งครับของรองเท้าแบรนด์หนึ่งของคนจีน ที่เราก็ติดตามกันมานานแล้วล่ะ แล้วทำให้เราตกใจว่า เฮ้ย มันมีรองเท้า Gundam Anniversary ออกมาอีกแล้ว Anniversary ออกมาอีกแล้ว ได้แกะกล่องออกมาพูดเลยด้วยซ้ำไป เรายังไม่ได้เอามารีวิวเลย เราปล่อยมันดองทิ้งไว้นานมากแล้วนะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีการออกมา presale ก่อน แล้วก็เอาออกมา ให้วางจำหน่ายเฉพาะในเถาเป่าหรือ Tmall เท่านั้น การที่จะไปซื้อมาได้ก็จำเป็นต้องซื้ออยู่ในประเทศจีนเท่านั้นด้วย ซึ่งค่อนข้างยากมากเลยในการจะได้มา ถึงแม้ว่าตัวรองเท้าหรือแบรนด์นี้เนี่ยจะวางกลไกการตลาดที่ค่อนข้างดีด้วยนะ คือสามารถที่จะผ่อนชำระได้ด้วยบนหน้าเว็บไซต์ของมัน ข้อเสียของมันก็คือ มันมีแค่ ไซส์ใหญ่สุด คือ 44 จริงๆ ฉะนั้นใครที่เท้าใหญ่กว่านี้ก็คืออดนะครับ เข้าเรื่องเลย นี่ครับ เราพาพระเอกมาให้ดู นี่ เป็นแบรนด์ครับ 361 องศา ก็ 361 degree เขาบอกว่าคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือ เหนือกว่า 1 องศานั่นเอง คือดีกว่าทุกมิติมั้ง อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าตัวนี้เป็นคอลเลกชันที่เป็นกันดั้มมา collab ด้วยนะครับ เปิดกล่องเลย สารภาพเลยว่าเผลอเอา น้องไปอยู่ในรถ 3 วันเท่านั้นเอง ลืมเอาออกมา ไอตัวชิลตัวนี้ ที่เป็น พลาสติกหุ้มตัวนี้มันก็เลยดูยุ่ยๆหน่อย จริงๆมันตรงนะ จริงๆมันตรง ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอกลับมาดูกล่องภายนอกก่อน กล่องเขาเนี่ยเป็นกล่องที่ออกแบบมาค่อนข้างดีเลย คือมันจบในตัวกล่องเดียวเลย แล้วก็มีรายละเอียดพอสมควร นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า คือมีไซส์เผื่อให้ก็จริงในการเป็นตารางเปรียบเทียบอะแต่ที่เขาวางจำหน่ายมันใหญ่สุดแค่ 44 กล่องก็ประมาณนี้ครับ โอเค เรามาดูรองเท้ากัน ข้างในเนี่ยก็เป็นแบบนี้ โอ้ เห็นค่อนข้างชัดนะเนี่ย มี detail ค่อนข้างดี พอเราเอาแผ่นฟิล์มตัวนี้ออกเนี่ย มันก็ จริงๆต้องบอกว่า เขาแถมถุงเท้ามาให้ด้วยนะ แถมถุงเท้ามาให้ด้วย 3 คู่แน่โอ้ ดูแล้วก็วัสดุโอเค นี่ครับตัวหลักตัวพระเอกของเรา ตัวรองเท้าครับก็ จัดจ้านสีสันมารุ่นที่เราเลือกซื้อมามันคือซาคุ เราชอบซาคุตัวนี้มากเลย มาดูกันใกล้ๆครับ ต้องบอกว่าตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยจับมาต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่มี detail เยอะมากเลยคืออะไรก็ไม่รู้อะวัสดุมั่วซั่วไปหมดเลย คือมีทั้งหนังกลับมีตรงลักษณะที่เป็นเหมือนกับ ตัวแผ่นฟิล์มแบบนี้เหมือนในตัวรุ่นรองเท้าวิ่งของ Nike พวก Zoom Flyknit อะไรพวกนี้อะไรพวกนั้นก็มี ตัวนี้มันก็ พูดผิดมันคือคล้ายๆผิวที่อยู่ใน Next Percent อะ ตัวนั้น นะครับแล้วก็มีทั้งซิป มีทั้ง zipper นะครับ แล้วก็มีทั้งตัวล็อกตัวอะไรก็ไม่รู้ detail มากมายเลย แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เขียนว่า MS 06S ก็คือโค้ดของ Zaku 2 นั่นเอง ตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็อาจจะมีคำโปรยของ ฝ่ายของเขาอะเนาะ ไม่โฟกัสว่าโอเคโฟกัสละ รวมๆแล้วเนี่ยสีแดงตัวนี้อยู่ในโทนสีที่ค่อนข้างชอบเลย เทคโนโลยีของไอแบรนด์เนี้ยไอ361เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองอะเป็นรุ่นเหมือน quickfoam แต่โดยส่วนตัวเราจับดูมันก็ โอเคเนาะ แล้วก็ จะพูดยังไงดีล่ะ คือรองเท้ามันถูกดีไซน์ออกมาแบบนี้ จริงๆมันก็จะดูลักษณะเหมือนกับกลุ่มพวก Alpha Bunch ของ Adidas นิดๆหน่อยๆเนาะมันก็เหมือนกับแบรนด์นี้เอาหลายๆเทคโนโลยีมารวมๆกันโดยเฉพาะไอ้คู่นี้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหลือๆอะไรกูก็มาประกอบกันนะเนาะแต่มันก็ลงตัวดีในแบบของเขาอะ คือวัสดุมันเยอะมากจริงๆเลยอะ มีหลายแบบมาก อยู่ในคู่เดียว ค่อนข้าง ละเอียดดี ยังไม่ได้ดูพื้นรองเท้าเลยอะ นี่ พื้นรองเท้าข้างในก็เป็นแบบสกรีนมา คิดว่าแป๊บเดียวก็คงลอกแล้วแหละเท้าหนักๆแบบเรา ประมาณนี้ จะเห็นว่า มันจะเห็นไหมจริงๆไอ้ผิวตัวนี้มันโปร่งแสงนะฮะมันโปร่งแสงหมดเลย น้ำหนักรองเท้าก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็ อยู่ในทรงที่ ถ้าใครเคยใส่พวกตระกูล Yeezy ก็คงจะไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าพื้นมันก็เป็นชั้นอ่ะเป็นก้อนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ <coughs> นอกจากนี้แล้วก็ แถมสติกเกอร์ด้วย แต่ก็วัสดุสติกเกอร์ก็อาจจะก๋องแก๋งหน่อยเป็นแบบผิวกระดาษด้านๆซึ่งมันไม่ได้กันน้ำอะเนาะ ก็ เอามาให้เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆ รีวิวที่ดีต้องมีราคา ราคาของรองเท้าคู่นี้บอกไปก็คงรับได้แล้วก็คงเซอร์ไพรส์หลายๆคนด้วยเพราะว่า รองเท้าหน้าตามันก็ไม่ได้ขี้เล็กขี้เหร่มากนะแล้วก็วัสดุที่ใช้ก็ถือว่ารับได้เลย อยู่ที่รวมค่าขนส่งนะตอนซื้อมาตอน pre อยู่ที่ประมาณ 1,900 กว่าบาทเท่านั้นเอง ราคาที่อยู่หน้า Tmall หรือเถาเป่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ358 หยวนมั้งตอนที่ซื้อนะครับซึ่งตอนนั้นเงินไทยก็ยังแข็งด้วยเนาะแล้วก็ราคา รวมค่าขนส่งที่เราใช้เอเจนต์นำเข้ามาก็ไม่ได้แพงมาก ราคาค่อนข้างดีฮะมี gen ใหม่ที่ออกมาจะเห็นว่ามันอยู่ใน background หน้าจอที่เราเปิดค้างไว้อยู่เนี่ย ก็ราคาใกล้เคียงกันอยู่ไม่เกิน420หยวน ก็น่าจะไม่เกิน 2,000 กว่าบาทแต่ว่าตัวคู่ใหม่ๆดูทรงแล้วดูดีกว่ามันลักษณะเหมือนกับFlyknit Racer Flyknit Maria อย่างนั้นน่ะดูแล้วน่าจะเบากว่าแล้วคู่สีก็เป็น tricolor ของตัว Gundam RX78 ที่เราคุ้นเคยดีแต่ว่ารุ่นที่แล้วเราไม่ได้ซื้อเพราะรู้สึกว่าทรงของเขามันไม่สวย ซื้อตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นก็รู้สึกอยากได้ Jordan Mid ด้วยก็เอ๊ะไอตัวนี้ก็มา เข้าๆกันแล้วก็เป็นสีแดงที่เราชอบด้วย ก็ ใครที่มีประสบการณ์ในการซื้อรองเท้าแบรนด์นี้มาก่อนเนี่ยก็แชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้ว่า มันเป็นยังไงหรือมีคู่ไหนที่น่าโดนเพราะว่าหลายๆคู่ที่เป็นของแบรนด์นี้เนี่ยหลายๆคู่สวยมากนะครับแต่ว่าก็ยังคิดว่าไม่ค่อยมีคนไทยเอามารีวิวกันเพราะว่าเป็นแบรนด์นอกสายตาสำหรับไม่ใช่นอกสายตาขอโทษครับเป็นแบรนด์นอกกระแส นั่นเองมันไม่ค่อยมีคนรู้จักอะแต่ว่า ไปแอบดูข้อมูลมาแล้วมันก็เป็นบริษัทรองเท้าที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2003 นะแล้วก็สนับสนุนงานโอลิมปิกงานกีฬาต่างๆงานมาราธอนงานวิ่งงานบาสเกตบอลงานแบดมินตันด้วยจริงๆเกือบได้เลยพวก กลุ่มก่อตั้งรองเท้าหลี่หนิงมาด้วยซ้ำไป นะครับแต่ว่าคงดีลกันไม่จบก็เลยไม่ได้ทำต่อไอ้พวกรองเท้ากีฬาแบดมินตัน แล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของฮ่องกงนะครับก็ลองไป search ดูได้ราคาตอนนี้ก็ถูกมากด้วยแต่ว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นักวิเคราะห์ครับ วันนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ ปอเราส่งท้าย เคยไปรับปากเอาไว้กับทางแอดมินเพจหนึ่ง นะครับเป็นแอดมินรีวิวรองเท้าแบบแชร์เรื่องรองเท้าเนี่ยแหละ แล้ววันนี้เขาก็โพสต์เรื่องของไอ้รองเท้า collab กันดั้ม gen ใหม่เนี่ยทำให้เราตื่นตัวว่าอ๋อ ลืมนานมากแล้ว <laughs> ไม่ได้สนใจเลย ยุ่งมากก็เลยโอเควันนี้เอากลับมาทำนะครับเอามาให้ดูกัน ประมาณนี้ โอเคแล้วคลิปต่อไปเราค่อยว่ากันเนาะสวัสดีครับ